ต้องขอบคุณ Marvel นะคะ ที่ส่งของ มีมูลค่าที่เป็นของแท้มาให้น้อง เรามาเปิดกล่อง Marvel กันดูเลยดีกว่านะคะ
ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยเราเปิดมาต้องแนะนำตัวก่อนว่าเราคือใคร สวัสดีค่ะด้วยอย่าลืมสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ น้องชื่อน้องเจ้าจันนะคะ ช่องเจ้าจันทราค่ะ
ใช่แล้ว
เรามาเปิดกล่องดูกัน
มาดูเลย ว้าว มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเอ้ยทำไมของเล่นมันต่อประกอบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอะคะ เพราะ อะไร
พอต่อจากช่องป้าป๋า
ต่อจากช่องป้าผาค่ะ
ใช่แล้วมาเราหยิบออกมาจากกล่องดูให้หมดก่อนละกันเนาะว่า Marvel ส่งอะไรมาบ้างในหนึ่งกล่อง เอาเลย
เดี๋ยวให้น้องแนะนำ
เดี๋ยวเอาเอาทีละตัวเราจะได้แนะนำ
ได้ค่ะก็เดี๋ยววางเรียงไว้ก่อนนะ วางเรียงไว้ก่อนจุ๊บ ชุบ โอเค เอาเลย อ่ะ อ่ะไปเรียงให้เรียบร้อยเชิญ
ตัวแรกนี้จะเป็นตุ๊กตาหุ่นที่หล่อๆนะคะ
ใครเอ่ยหล่อหล่อ
ทอ
หล่อเหมือนใคร
หล่อเหมือน
หล่อเหมือน
เราเหมือน
หล่อเหมือน
เราเหมือนไอรอนแมน
หล่อเหมือน ไอ้ อ่ะ
นะคะนี่ก็เป็นแค่ตุ๊กตาของเป็นตุ๊กตาให้เด็กไว้ก่อนสำหรับตอนนอนนะคะ
อืม
แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ของเล่นอะไรที่พิเศษอะค่ะ
อืม โอเคค่ะ ต่อไป
ต่อไปนี่นะคะคือหุ่นของไอรอนแมน
ว้าวฮะอ๋อมันเปิดได้อ่ะเปิดโควับ
ใช่ค่ะมันเปิดได้แล้วมันก็จะมีตัวไอรอนแมน้
อุ้ยมีอะไรข้างใน โอ ดูสิ หยิบออกมา มันมันติดอยู่
ติดอะไร
อ่ะหยิบออกมาให้เพื่อนดูสิโชว์เพื่อนหน่อยอ่าเป็นยังไง
ทาดา นะคะนี่คือหุ่นไอรอนแมนของเราค่ะ
น้องใส่ชุดอะไร
กัปตัน Marvel ค่ะ
แล้วก็สามารถใส่กลับไปได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่กลับไป แล้วก็ปิดกลับมาเป็นตัวใหญ่เหมือนเดิม จึ๊บอ่า โอเคไปตัวต่อไป
นาตาชา นี่นะคะคือนาตาชาโรมานอฟที่ได้เสร็จมาเป็นรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้องต่อเองเลยเหรออันนั้น
ใช่ค่ะ มันสามารถถอดหุ่นของนาตาชาออกได้นะคะ อันนี้ค่ะก็กดหนีบหนีบได้นะคะนี่คือตัวนาตาชาสามารถขยับไปมาได้เป็นร้อยๆแบบเลยค่ะ ถอดถอดไฟให้โชว์แบบเต็มตัวว่าตรงไหนมีอะไรของนาตาชามาก
อ๋อ อ๋อโอเค อ่ะมันจะถอดมือได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีมืออุปกรณ์ต่างๆ
ใช่
มีมือมีอาวุธมีต่างๆ ให้เราเลือกได้ว่าจะใส่อะไรก็ได้
ใส่ให้
อืมแต่มันจะยากนิดนึงนะ มันจะกดต้องใช้แรงกดนิดนึง
แล้วก็เราจะสามารถเปลี่ยนท่าของนาตาชาให้ท่าดูเหมือน เป็นซูเปอร์ฮีโร่นิดนึงอะค่ะ
ไหนถ้าไว้ท่าไหนดีที่จะสวยที่สุด
อืม ท่าที่สวยที่สุดที่น้องชอบอะค่ะ
ใช่แล้วลองดูสิ ไหนดิอุ้ยเยอะเยอะทำท่าไหนเนี่ย ท่านี้เหรอ
อ่ะน้องน้องทำตาม
ไหนลองทำตามเลยสิลองดูที่ทำท่าเหมือนกันไหม
<laughs>
เออเก่งเก่งเก่งอ่าโอเค เอาไปนั่งลงดิ อ่า ไปชิ้นต่อไปบ้าง
โอเคนะคะ นี่แหละคือท่าที่น้องชอบมาก
ชอบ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 ตัวนี้ตั้งแต่ได้มาเล่นไม่หยุดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยเล่นต่อเรารีเพื่อนๆดูก่อนว่าเรามีอะไรมาอีกบ้างอ่ะ
น้องชอบแบบนี้ แล้วก็ ปุ๊บใส่ยังไง
อันนี้เข้าไปตรงเลย อ่าเออ หนีบไหมก็จะเป็นหุ่นตั้งโชว์ได้ท่าเต้นเย้ อ่าโอเคไปงั้นเราไปชิ้นต่อไปกัน อะไรเนี่ย
ปืนยิงค่ะ
ปืนยิงยังไงอ่ะบอกวิธีเล่นหน่อยสิ
ยิงใส่ผนังค่ะ
อือฮึ บอกวิธีก่อนนะเปิด
บอกวิธีเล่นบอกวิธีเตรียมวิธีเล่นก่อนเดี๋ยวทำยังไงบ้าง
อ่า
เอิ่มเรานะคะจะต้องดึงตรงนี้ก่อนแล้วก็ใส่ นี่นะคะคือด้านตูดที่เราจะต้องใส่ลงไปในรูนี้
นู่นนู่นโชว์ให้กล้องไม่ต้องโชว์ป้าป๋าลูก
อื
เออ
ม โอเค
ชึบโอเค
ระวังตาด้วย
โอ้แรงมากเลยใช่ไหมเอ้าแล้วยิงยังไงอ่ะกดตัวไหนเพื่อยิง
ก็ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ถ้าใครถนัดข้างซ้ายก็นี่นะคะ ถ้าใคร
อ๋อมันได้ทั้ง
อืม
ถนัดข้างขวาก็นี่
สองข้าง อู้
แล้วจับ
อืม
สุดยอด
ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ
มีมีวิธีการเล็งไหมน้องสอนเพื่อนๆเล็งได้ไหมว่าต้องเล็งยังไงถึงจะยิงตรงเนี่ย ก็ต้องไหนลองทำท่าเล็งให้ดูสิโอ้ต้องหลับตาข้างนึงใช่ไหมก็เล็งให้ตรงแล้วก็ยิงเปี้ยเลยอย่างงี้โอ้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ว่าก่อนที่เราจะใส่ดึงแล้วก็ใส่นะคะ
อ๋อค่ะ ต้องดึงให้มันดังแกร็บด้วยใช่ไหมอย่าลืมบอกดึงให้ดังแกร็บกึ๊บอ่าแกร็บอย่างนี้ได้ยิง
นี่ให้ดังแก้แบบนี้
ปึ้ง
อืม ระวังมันเด้งกลับเข้าตา
ฮะเล็งเข้าตา
เอออ่า
เข้าตาก็ไม่เจ็บมันเป็นโฟม
ใช่ อ๋อเจ็บนิดหน่อยเจ็บนิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่นะครับอ่ะต่อไปอันสุดท้ายละหมดแล้วครบชิ้นสุดท้ายเป็น
เจ็บอยู่นะไม่ว่า
กระเป๋านะคะ
อ่า
ไหนสะพายดูหน่อย
กระเป๋าลายอะไร
จ้าเอ๋
เอ๋
จ้าเอ๋จ้าเอ๋
เอ๋เอ๋
จ้าเอ๋ กระเป๋าลายสไปเดอร์แมน
อืมจะเป็นแมนกับวีนอม สวยมากสวยไหมชอบไหมลายแบบเฟี้ยวไหม ไม่สวยเพราะมันเหมือนของผู้ชายใช่ไหมเออถ้าเด็กผู้ชายน่าจะชอบลายแบบ สู้ต่อสู้ต่อสู้โหดๆหน่อยนะอ่ะโอเคครบทั้งห้าชิ้นแล้ววันนี้สำหรับของน้องที่ได้มานะคะ เอออ่ะก็ต้องขอบคุณคนที่ส่งมาใครเอ่ย ใคร ไอรอนแมนหรือเปล่า
ไม่รู้
ไอรอนแมนส่งมาหรือเปล่า
ไม่รู้
แน่เลยขอบคุณไอรอนแมนไอรอนแมนส่งของมาให้เราใช่ไหม
อืมไม่รู้
Marvel Marvel ของแท้เลยจากต่างประเทศเลยส่งมาให้เรา
เอิมแล้วเป็นคนต่างประเทศคนอื่น
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเขาส่งมาให้เราขอบคุณค่ะเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่าเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ปิดช่องได้แล้วจบเรียบร้อยจบการรีวิววันนี้
อย่าลืม กดไลค์กดติดตามช่องเจ้าจันทรานะคะ บ๊ายบาย